หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ถือกำเนิดในสกุลวรรณวงศ์เมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ปีกุล ตรงกับวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2442 ที่บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โยมบิดาของท่านคือเจ้าชัยกุมาร หรือเมา ซึ่งเป็นหลานของพระเสนานรงค์เจ้าเมืองพรรณานิคม โยมมารดาชื่อนุ้ยเป็นธิดาของหลวงประชานุรักษ์เป็นเชื้อสายขุนนางเก่าแก่ของหมู่ชนที่เรียกว่าภูไทยที่อพยพมาจากประเทศลาว ในสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บรรพบุรุษของท่านได้ข้ามมาแต่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเป็นครอบครัวใหญ่ เรียกว่าไทยวัง หรือไทยเมืองวัง ซึ่งเป็นชื่อเมืองหนึ่งที่อยู่ในเขตมหาชัยของประเทศลาว บิดาเป็นคนที่มีความเมตตาอารีใจคอกว้างขวางนิสัยสุขุมและเป็นที่นับหน้าถือตาจึงได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านม่วงไข่ ต่อมาบิดาของท่านได้อพยพนำครอบครัวอื่นๆอีกหลายครอบครัวไปตั้งหมู่บ้านใหม่ในที่อุดมสมบูรณ์กว่าเดิมซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีลำห้วยอูนผ่านทางทิศใต้ลำห้วยปลาอยู่ทางทิศเหนือเหมาะแก่การทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์และเลี้ยงไหมชื่อว่าบ้านบาทองโดยบิดาของท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไปปฐมวัยของพระอริยเจ้าอาจารโรเถระจึงนับว่าได้เริ่มต้นเติบโตขึ้นที่บ้านบะทองนี้ ด้านการศึกษาหลวงปู่ฝั้นได้เริ่มการหนังสือที่วัดว่านม่วงไข่คือวัดโพนชัยในปัจจุบันสอนโดยครูหุนทองคำบิดาของปลัดอำเภอพรรณานิคมนายบัวดีชัยชมพู และครูตันวุฒิสารตามลำดับพระอาจารย์เมื่อครั้งก่อนเป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเป็นอันมากสามารถที่จะเขียนได้เร็วกว่าเด็กอื่นๆถึงขนาดได้รับความไว้วางใจจากครูให้สอนเด็กอื่นๆแทนในขณะที่ครูมีกิจจำเป็นซึ่งในวัยเด็กของพระวิปัสสนาก็มักจะมีนิมิตหมายดังนี้กับทุกรูปทุกองค์ท่านเคยคิดจะเข้ารับราชการจึงได้ตามเข้าไปอยู่กับนายเขียนอุปพงศ์ผู้เป็นพี่เขยซึ่งเป็นปลัดเมืองขวาที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อศึกษาเล่าเรียนต่อไปในชั้นสูงขึ้นช่วงนี้ท่านได้พิจารณาเห็นความยุ่งเหยิงไม่แน่นอนของชีวิตคฤหัสถ์ได้เห็นการปราบปรามผู้ร้ายมีการฆ่าฟันมีการประหารชีวิตครั้งหนึ่งพี่เขยได้ใช้ให้เอาปิ่นโตไปส่งนักโทษท่านได้เห็นนักโทษหลายคน แม้ว่าเคยเป็นใหญ่โตเช่นพระยานรงค์เจ้าเมืองขอนแก่นต้องโทษฐานฆ่าคนนายวีรพงษ์ปลัดซ้ายก็ถูกจำคุกแม้แต่นายเขียนพี่เขยของท่านเมื่อย้ายไปเป็นปลัดขวาอำเภอกุดป่องจังหวัดเลยก็ต้องโทษฆ่าคนตายเช่นกันสภาพของนักโทษที่ท่านประสบมามีทั้งหนักและโทษเบานับได้ว่าเป็นเหตุที่ทำให้ท่านรู้จักปลงและประจักษ์ถึงความไม่แน่นอนของชีวิตท่านได้สติบังเกิดความเบื่อหน่ายทางโลกจึงเลิกคิดที่จะรับราชการและตัดสินใจบวชเพื่อสร้างสมบารมีทางพุทธศาสนาต่อไปชีวิตสมณะของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
2461 เมื่อท่านอายุได้ 19 ปี ครั้งนั้นเป็นการบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพธิ์ทอง บ้านบะทอง อำเภอพนานิคม และในปีพ.ศ. 2462 ถัดมาท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกายที่วัดสิทธิบังคม บ้านไห่ ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม มีพระครูป้องนนทเสนเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอาจารย์นวลและพระอาจารย์สังเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากออกพรรษาปีนั้นท่านก็เองได้ไปอยู่ที่วัดโพธิ์ทองบ้านบะทองจึงได้ปฏิบัติธรรม อบรมกรรมฐานตลอดถึงการออกธุดงค์อยู่รุกขมูลกับท่านอาญาครูธรรม เมื่อได้พบพระอาจารย์ดูล อัตโร ซึ่งเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นมาก่อน ขณะกำลังเดินธุดงค์ติดตามบูรพาจารย์ของท่านไป จึงได้ศึกษาเรียนธรรมฝึกวิธีจิตภาวนาเบื้องต้น จากพระอาจารย์ดูล จากนั้นร่วมกันธุดงค์ทั้งได้พบพระอาจารย์มั่น ที่วัดตาลโกน อำเภอสว่างดินแดน ได้กราบพระอาจารย์สาวกันตสีโลที่บ้านหนองดินดำ แล้วจึงได้รับการอบรมธรรม จากพระอาจารย์สิงห์คตยาคโม ที่บ้านหนองหวาย ได้ฝึกกรรมฐานจนจิตใจมั่นคงแน่วแน่ บำเพ็ญภาวนาได้ตลอดรอดฝั่ง โดยไม่มีอุปสรรคใดๆมารบกวนท่าน ท่านจึงได้ตัดสินใจทำการยติเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุตินิกาย เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 ที่วัดโพสมพร จังหวัดอุดรธานี โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดี จูนพนทุโลเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระอาจารย์ลดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์มุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงปู่ฝั้นได้จำพรรษากับพระอาจารย์มั่นที่วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ร่วมกับเพื่อนสหธรรมิกหลายรูป เช่นพระอาจารย์กู ธรรมทินโล พระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ และพระอาจารย์กว่า สมโน ออกจากพรรษาปีนั้นท่านได้เดินเลียบฝั่งไปที่ริมฝั่งโขง เที่ยวธุดงค์ออกไปหลายแห่ง ระหว่างนั้นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติสสะเถระ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นพระโพธิวงศาจารย์ เจ้าคณะมณฑลและเจ้าคณะธรรมยุตในภาคอีสาน ได้สั่งให้เจ้าคณะแขวงอำเภอม่วง30 กับเจ้าคณะแขวงอำเภออำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายอำเภออำนาจเจริญทำการขับไล่พระภิกษุคณะของพระอาจารย์มั่นประกาศด้วยว่าถ้าผู้ใดใส่บาตรพระกรรมฐานเหล่านี้จะจับใส่คุกให้หมดสิ้น แต่ชาวบ้านก็กระทำอริยะขัดขืนแม้กระทั่งนายอำเภอต้องใช้เวลาจดบันทึกประวัติทั้งพระทั้งโยมตั้งแต่กลางวันจนถึง2 ยาม ตั้งหน้าตั้งตาใช้อำนาจจนกระทั่งไม่ได้กินข้าวเที่ยง ทุกอย่างก็ไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลาย หมู่สงฆ์ประชุมให้พระอาจารย์อ่อนและหลวงปู่ฝั้นรับเรื่องให้พิจารณาแก้ไข ครั้งเมื่อหลวงปู่นั่งพิจารณาพอกำหนดจิตเป็นสมาธิแล้วได้ปรากฏอัศจรรย์เป็นนิมิตว่าแผ่นดินตรงนั้นขาด ภาพนิมิตคือเห็นพระแม่ธรณีกว้างใหญ่แยกออกจากกันเป็นสองข้าง ข้างโน้นก็มาไม่ได้ ข้างนี้ก็ไปไม่ได้ จิตตามภาพไปจนพอดีสว่าง แผ่นดินก็ยังหาที่บรรจบไม่ได้ หลวงปู่ฝั้นจึงเล่าถึงเรื่องนิมิตได้ให้พระอาจารย์มั่นฟัง และได้ทำการแก้ไขตามวินัยสงฆ์ เรื่องยุ่งยากทั้งหลายแม้จะยุติลงได้ครั้งหนึ่งในการต่อมา แต่นิมิตแห่งแผ่นดินที่ขาดจากการในสมาธิจิตครั้งต่อๆมานั้น ปรากฏว่าเป็นรูปธรรมจริงในแผ่นดินพุทธภูมิของเราอยู่ไม่น้อย แม้วันวานวันพรุ่งก็ไม่อาจจะหลุดพ้นจากสภาวะสะเทือนในธรรมไปได้โดยง่าย ในปีพ.ศ. 2473 หลวงปู่ฝั้นได้จำพรรษาที่วัดบ้านผือจังหวัดขอนแก่น ภาวะนั้นชาวบ้านหลงผีจนลืมธรรม ก็เช่นเดียวกับคนไทยรุ่นใหม่ที่ยังหลงเทพกันอยู่ ชีผ้าขาวคนหนึ่งชื่อว่าไทสุข บัญญัติขึ้นมาว่าหากใครนำไก่ตัวผู้และไก่ตัวเมียคู่หนึ่งมามอบให้ชีผ้าขาวแล้ว เพียงแต่กลับไปนอนที่บ้านก็สามารถบรรลุธรรมได้ มีชาวบ้านหลงเชื่อกันอยู่จำนวนมาก ชีผ้าขาวอ้างว่าตนมีคาถาดีคือทุสะนะโส หลวงปู่ฝั้นได้แก้ความหลงว่าทุสะนะโสเป็นคำของเปรตสี่พี่น้อง ทั้งสี่ก่อนตายเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ตลอดชีวิตไม่เคยทำคุณงามความดี ไม่เคยสร้างกุศลเลย เอาแต่ประพฤติชั่วเสเพลไปตามที่ต่างๆ ครั้นตายแล้วจึงกลายไปเป็นเปรตทั้งหมด ต่างตกนรกไปถึง 60,000 ปี พอครบกำหนดคนพี่จะโผล่ขึ้นมา ก็ออกปากพูดได้คำเดียวว่าทุ ส่วนน้องๆโผล่ขึ้นมาก็ออกปากได้คำเดียวเช่นกันว่าสะนะโสตามลำดับ หมายถึงว่าเราทำความชั่วไม่เคยทำความดี เมื่อไหร่จะพ้นหนอ ฉะนั้นคำนี้จะเป็นคำของเปรตไม่ใช่คาถาหรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สั่งสอนแก้ไขกันอยู่ถึงอาทิตย์หนึ่ง ในที่สุดชีผ้าขาวกับพรรคพวกก็ยอมรับบัญญัติทำต่อไก่ขึ้นมาหากิน และยอมรับนับถือไตรสรณคม ยอมตัดผม ยอมรับนับถือบรรดาพระอาจารย์ อีกครั้งหนึ่งระหว่างที่พำนักอยู่ที่บ้านจีด มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งไอทั้งวันทั้งคืน ขนาดฟังเทศก็ไออยู่ตลอดเวลา เป็นที่รบกวนสมาธิของผู้อื่น คืนที่3พอฟังเทศจบหลวงปู่ฝั้นจึงถามว่าทำไมไม่รักษา โยมผู้นั้นก็ตอบว่ากินยามาหลายขนาดก็ไม่เห็นหาย ท่านจึงบอกโยมผู้นั้นไปว่า เพราะเป็นกรรมเก่าที่ทำมาแต่ปางก่อน ขอให้หัดภาวนาตัดกรรม เล็กน้อยดีดู แล้วบอกพระคาถาบริกรรมไปว่า ปาติกะมันตุภูตานิ วันแรกท่านให้ภาวนาจิตบริกรรมโดยกำหนดจิตที่ใดที่หนึ่ง วันแรกนั่งบริกรรมได้สักพักก็ยังไออยู่ตลอดเวลา วันที่2ปรากฏว่ามีอาการค่อยชุ่มคอขึ้นมาหน่อย อาการไอจะห่างออกไป พอวันที่3อาการไอก็หายไปปลิดทิ้งรู้สึกคอชุ่มชื้นขึ้น โยมผู้นั้นนั่งบริกรรมอยู่จนดึกๆ ใครก็หลับกันหมดแต่ยังคงไม่ยอมหลับที่สุดอาการไอก็หายโดยเด็ดขาด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโยมผู้นั้นสำนึกในบุญคุณได้เอาเงินทองมาถวายหลวงปู่ฝั้น แต่ท่านไม่ยอมรับ ผลที่สุดก็เอาจักรเย็บผ้ามาถวายอ้างว่าเป็นค่ายกครู เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจท่านจึงเอาจักรเย็บผ้านั้นไปเย็บจีวรของท่านเองจนเสร็จแล้วจึงให้คืนไป ระหว่างจำพรรษาอยู่ที่บนภูระงำในเส้นทางธุดงค์สังขารก็ถูกวิบากกรรมจับขึ้นกระทันหันปรากฏว่าท่านได้รับความทุกขเวทนาเป็นอย่างมากตามเนื้อตัวปวดไปหมดจะนั่งจะนอนก็ปวดไปทุกอิริยาบถท่านจึงตัดสินใจออกมานั่งภาวนาทำความเพียรอยู่ในที่โล่งแจ้งตั้งใจว่าจะภาวนาสละชีวิตคือภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะมรณภาพโดยนั่งภาวนาถึงความทุกข์ความเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกายโดยความสำรวมใจที่แน่วแน่อธิษฐานภาวนาจับอยู่ที่ต้นทางแห่งกระแสกรรมตัวต้นเหตุจิตของท่านก็พลันสงบวูบลงไปร่างกายเบาปลิวความทุกข์ทรมานทั้งหลายก็พลอยปราศจากไปด้วย ตั้งแต่ทุ่มเศษจนกระทั่งถึง 9 โมงเช้าท่านนั่งภาวนาในอิริยาบถเดียวอยู่ตลอดเวลาจนพระเณรทั้งหลายที่กลับจากบิณฑบาตไม่กล้ามารบกวนแต่พอพระเณรเข้าไปกราบท่านท่านรู้สึกตัวก็ถอนจิตออกจากสมาธิลืมตาขึ้นมาพระเณรต่างนิมนต์ให้ท่านฉันจังหันแต่ท่านแย้งว่ายังไม่ได้ออกบิณฑบาตเลยพระเณรต้องกราบเรียนว่าขณะนั้นใกล้เวลา 10 โมงอยู่แล้วต่างไปบิณฑบาตกลับมาหมดแล้วท่านจึงรำพึงขึ้นมาว่านั่งภาวนาประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองนึกไม่ถึงเลยว่าจะข้ามคืนมาจนถึงขนาดนี้ปากถ้ำเป็นที่โล่งแจ้งที่หลวงปู่นั่งภาวนาจนระลึกพุทโธรำลึกรู้อันเป็นปิติยิ่งของพระป่าครั้งนั้นที่ได้เป็นครั้งแรก ปรากฏว่าการนั่งบำเพ็ญภาวนาสมาธิภาวนาบนภูระงำครั้งนั้นยังผลให้ท่านระลึกพุทโธได้เป็นครั้งแรกอาการอาพาธปวดเมื่อยหายไปหมดสิ้นพ้นจากทุกข์ทรมานเบาตัวเบากายสบายเป็นปกติทำให้ท่านคิดได้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยทำความเพียรนั่งสมาธิอยู่นานถึง 49 วันเมื่อเป็นเช่นนั้นหากท่านยังจะนั่งนานยิ่งกว่าท่านที่เคยนั่งในครั้งนี้อีกสักพักก็ควรจะนั่งต่อให้ได้ในการนั่งภาวนาทำความเพียรอีกครั้งหนึ่งคือพอจิตสงบท่านได้เห็นนิมิตหญิงครรภ์แก่มาเจ็บท้องอยู่ตรงหน้าแล้วคลอดออกมาเป็นเด็กใหญ่สามารถเดินได้วิ่งได้เลยทันทีขณะเดียวกันก็เห็นนิมิตคาถาของพระองคุลิมานซึ่งเป็นพระคาถาสำหรับหญิงคลอดลูกก็ขึ้นมาได้ด้วย เมื่อถอนจิตออกจากสมาธิแล้วท่านจึงได้จดพระคาถาบทนี้ไว้โสถิตคัพพะสะ นิมิตดังกล่าวเกิดแต่กรรมเก่าที่กุศลจิตจากบุญแห่งการธุดงค์กรรมฐานมาดลบันดาลให้เกิดการชดใช้บรรเทาเวรเป็นที่แจ้งชัดเพราะต่อมาปรากฏว่ามีหญิงชราผู้หนึ่งพาลูกสาวที่เจ็บท้องใกล้คลอดมาเป็นท้องแรกมาหาแจ้งว่าเจ็บท้องมา3 วันแล้วไม่คลอดสักทีได้รับทุกขเวทนาเป็นอันมากขอร้องให้ท่านช่วยเหลือเพราะไม่ทราบจะพึ่งใครได้หลวงปู่ฝั้นรำลึกถึงนิมิตรู้ว่านี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญเพราะอยู่ในวงเวียนของกฎหมายกรรมนั้นสิ่งที่เกิดที่มีต่อกันล้วนแต่เคยเกิดและคอยติดตามซ้ำมาเรื่อยๆจนกว่าบารมีธรรมจะช่วยลบล้างบรรเบาลงได้ซึ่งได้เขียนพระคาถาพระองคุลีมารนั้นลงไปบนซองยาแล้วให้ไปภาวนาที่บ้านต่อมาอีก3 วันหญิงชราได้มาส่งข่าวว่าลูกสาวคลอดบุตรแล้วไม่เจ็บไม่ปวดประการใดตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจะคลอดลูกก็มาขอพระคาถาท่านอยู่ประจำและได้โอกาสสร้างกุศลอีกหลายครั้ง ระหว่างพำนักอยู่ในกรุงเทพเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็ได้อุบัติขึ้นแก่ท่าน จากกระแสกรรมที่เป็นห่วงโซ่แห่งมาตุคามอันร้ายยิ่งสำหรับผู้ปรารถนาจะหลุดพ้น ที่ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสตรีเพศ เรื่องมีว่าวันหนึ่งขณะพระอาจารย์สิงห์คตยาคโมได้พาท่านไปนมัสการ ท่านเจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถระหนูที่วัดสระปทุม ระหว่างทางได้เดินสวนกับผู้หญิงคนหนึ่งเข้า ประหลาดที่นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา จิตที่แม้จะบำบัดมาดีเลิศ ยังประวัติลัดลึง จนท่านรู้สึกว่าท่านได้เกิดความรักขึ้นในใจเสียแล้ว บังเกิดมาที่ต้องขจัดออกไปเสียให้พ้นจากความรู้สึกนึกคิดเสียแล้ว พระอาจารย์สิงห์ได้แนะนำให้ท่านไปพักในพระอุโบสถ พร้อมพิจารณาทำความเพียรให้หนักขึ้น หลวงปู่ฝั้นได้บำเพ็ญภาวนาอยู่ในพระอุโบสถนานถึง7วัน ดำดิ่งสู่สภาวะบุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถรู้ชัดถึงอดีตชาติ วาสนาต่อกันในแต่ปางก่อน ว่าผู้หญิงคนนี้กับท่านเคยเป็นสามีภรรยากันมา จึงทำให้เกิดรู้สึกดังกล่าวขึ้นตามวาระกรรม หาใช่การปฏิพัทธ์จากปุถุชนวิสัยในภพชาตินี้ไม่ เมื่อตระหนักในเหตุในผล ท่านก็สามารถตัดลืมผู้หญิงคนนั้นไป ได้โดยสิ้นเยื่อใย เหตุแต่เกิดแต่กรรมนี้ตัดขาดลงขณะพักอยู่ที่วัดบรมนิวาสในพรรษาที่ 8 ของท่าน ออกพรรษาปีนั้นวาระเปลี่ยนของการปกครองโลกคือพ.ศ. 2475 หลวงปู่ฝั้นได้ชวนพระอาจารย์อ่อนธุดงค์วิเวกภาวนาไปที่บ้านคลองไผ่ ตำบลลาดขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างที่ขณะวิเวกอยู่ที่บ้านหนองบัว หลวงปู่ฝั้นได้เกิดอาพาธขึ้นเป็นไข้มาลาเรีย ฉันยาทวินินแล้วก็ยาอื่นก็ไม่หาย ท่านจึงใช้วิธีนั่งภาวนาดู พอจิตรวมได้ที่ท่านพิจารณากายที่ดูอาการไข้หวัดทันใดก็ได้เห็นนิมิตอะไรบางอย่าง ซึ่งกระโดดออกจากร่างของท่านไปยืนอยู่ข้างหน้า ท่านพิจารณากำหนดจิตตามเพ่งไปดูมันต่อ เจ้าอะไรตนนั้นกลับกลายเป็นกวาง แล้วกระโดดหายไปในห้วย แล้วกระโดดขึ้นไปจากห้วยต่อไป ขณะวิ่งไล่มันได้กลายเป็นช้างตัวใหญ่ บุกป่าเสียงไม้หักโครมครามลับไปจากสายตาท่าน กรรมแห่งชาติภพนั่นเองที่กำเริบมาเป็นพิษแก่สังขาร ณ จุดกำเนิดของมันซ้ำๆ เมื่อปลงได้ในญาณนิมิตที่เห็นรุ่งเช้าอาการไข้ของท่านก็กลับหายเป็นปกติ พิษจากอดีตกรรมนี้ความจริงเคยมีเค้ารางมาก่อน ตั้งแต่หลวงปู่ฝั้นอยู่เรียนหนังสือใหญ่กับพระอาจารย์มั่น บางครั้งได้ออกบำเพ็ญภาวนาโดยลำพัง เมื่อขัดข้องสงสัยในข้ออรรถข้อธรรมอันใดก็กลับมาเรียนถามก็มักจะประจักษ์แจ้งในอรรถธรรมนั้น แต่ขณะไปพักอยู่ที่บ้านป่าบ้านหนองแซงเกิดอาพาธ อุบายแก้ไขที่เคยกำหนดรู้ได้ก็หลงลืมหมด ไม่ผิดอะไรกับการเดินป่าพบขอนไม้ใหญ่ขวางทาง จะข้ามไปมันก็สูง จะลอดไปมันก็ทรุดลงไปอีก จะไปทางซ้ายทางขวาขอนไม้มันก็เลื่อนเข้ากลางกั้นทุกครั้ง เป็นเช่นนี้ถึง3วัน ออกเดินธุดงค์ต่อไปทั้งๆที่ยังไม่หายอาพาธนั้น ระหว่างทางได้พบสุนัขตัวหนึ่งกำลังแทะกระดูกอยู่ พอมันเห็นท่านก็วิ่งหนี แต่ได้เลียบเคียงกลับมาแทะกระดูกต่อเป็นชิ้น3ครั้ง ทันใดนั้น ท่านก็เกิดธรรมสังเวช บังเกิดความสลดในใจเป็นอันมาก จึงถามตนเองว่าขณะนี้เธอเป็นฆราวาสหรือเป็นพระกรรมฐาน ถ้าเป็นฆราวาสก็เหมือนกับสุนัขแทะกระดูกนี่เอง อย่างมากก็กลืนลงคอไปได้แต่น้ำลายเท่านั้น แต่นี่เธอเป็นพระกรรมฐาน เท่าที่เธอภาวนาไม่สำเร็จมาถึง3คืน ก็เพราะเธออยากสร้างโลกสร้างภพสร้างชาติสร้างวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุดของความคิดนั่นเอง เป็นพระกรรมฐานไม่ควรคิดจะสร้างโลกวัฏสงสารเช่นนั้น ควรจะตั้งใจภาวนาให้รู้ให้เห็นอรรถธรรมสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาทั้งสิ้น เมื่อจิตกำหนดได้เช่นนี้ ข้อขัดข้องต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างอาพาธก็ปราสิ้นไป เกิดสติสัมปชัญญะรู้อาการจิตทุกลมหายใจเข้าออก ท่านจึงได้ตัดสินใจขอรับยติเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุตินิกาย เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 ที่วัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี โดยมีเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพนทุโล เมื่อครั้งเป็นพระครูสังฆวุฒิกร เป็นพระอุปัชฌาย์และพระรถเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ระหว่างออกพรรษา พ.ศ. 2486 หลวงปู่ฝั้นได้ออกเดินธุดงค์บำเพ็ญความเพียรอยู่ที่เขาพนมรุ้ง และได้ไปพักอยู่ในไม้กระเบา ริมห้วยเสนง บรรดาพุทธบริษัทชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงไปฟังพระธรรมเทศนาล้นหลาม หลวงปู่ฝั้นได้ประกอบกุศลให้ลูกศิษย์หาเครื่องยาพุทธคุณ โดยมีผลสมอเป็นตัวยาสำคัญแก้สารพัดโรคได้ เมื่อรับไตรสรณคมและรับยาดองจากท่านไปกินเพียง3วัน แม้โรคท้องมารกระทั่งคนที่เสียจริต เมื่อได้รับการประพรมน้ำมนต์ก็หายไปปกติทันตา พุทธบริษัททั้งหลายจึงพากันแตกตื่นในความศักดิ์สิทธิ์ขนานนามท่านว่าเจ้าผู้มีบุญเลยทีเดียว ดังเป็นรอยบุญทางโอสถติดตามมาแต่ปางก่อน แม้แต่สมเด็จมหาวีระวงศ์อ้วนติโส สังฆนายกก็ยังมีบัญชาให้นิมนต์หลวงปู่ฝั้นใช้ธรรมบำบัดถวายขณะอาพาธในปัจฉิมวัย และให้หมั่นไปอธิบายธรรมปฏิบัติถวายด้วยอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมนั้น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ก็หายวันหายคืน และอยู่ได้ตลอดพรรษาล่วงเลยมาอีกหลายปี เสร็จฤดูการรับกฐินหลังจากออกพรรษาปี 2488 หลวงปู่ฝั้นได้ออกธุดงค์ไปในเขตเทือกเขาภูพานไปพักวิเวกตามสถานที่อันสงบตามเชิงเขาบ้าง ในป่าทึบอันเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆบ้าง แล้วก็เลยขึ้นไปพักบนภูเขาใกล้ๆบ้านนาศรีนวลซึ่งเป็นวัดดอยธรรมเจดีย์ในปัจจุบัน งานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งคือการสร้างศาลาโรงธรรมหลังใหม่ขึ้นที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ โดยตำรวจและชาวบ้านร่วมมือกับพระภิกษุสามเณรกระทำแบบค่อยเป็นค่อยไปกินเวลา7เดือนเศษจึงแล้วเสร็จ เวลาเข้าพรรษาปีนั้นฝนตกหนัก ตกทั้งกลางวันกลางคืน ภิกษุสามเณรเป็นไข้มาลาเรียกันหลายรูป มีรูปหนึ่งมีอาการหนักต้องนำส่งตัวโรงพยาบาลนครพนม รักษาอยู่หลายสัปดาห์กว่าจะหายเป็นปกติ พระภิกษุรูปหนึ่งเกิดวิกฤตทางจิต โดยไข้ขึ้นสมอง หลวงปู่ฝั้นจึงได้อนุเคราะห์พระภิกษุรูปนั้นด้วยการเพ่งบุญที่ติดมาแต่ปางบรรกำหนดจิตของท่านด้วยความสงบนิ่งเข้าบำบัด ประมาณ 5 นาทีต่อมาปรากฏว่าพระภิกษุรูปนั้นหยุดพูดลงทันที อ้าปากหาวล้มลงนอนต่อหน้าท่านไปเฉยๆ จนถึงเวลาประมาณ 18 นาทีจึงได้ลุกขึ้นมาอาการอาพาธก็หายไปราวกับปลิดทิ้ง นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่ง คงเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นอกจากบุญญาฤทธิ์ของพระอริยศาลาลงธรรมดังกล่าว พอออกพรรษาก็เสร็จเรียบร้อย ทันพิธีรับกฐินบนศาลาใหม่พอดี ยังมีเรื่องบุญบันดาลนี้ในปีพ.ศ. 2496 ตอนกลางพรรษาปีนั้นท่านยังได้นิมิตเห็นถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาภูพาน และถ้ำนั้นมีแสงสว่างเท่าๆกับตะเกียงเจ้าพายุสองดวง อากาศก็ดีสงบและวิเวก เมื่อขึ้นไปอยู่ถ้ำนั้นก็เหมือนอยู่กับอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว พอออกพรรษาหลวงปู่ฝั้นก็ตัดสินใจเดินทางมายังถ้ำตามที่นิมิตไว้ เมื่อหลวงปู่ฝั้นขึ้นไปวิเวกเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2496 ก็มีความขัดข้องในเรื่องน้ำกินน้ำใช้ และทนอยู่ในสภาพเช่นนั้นประมาณครึ่งเดือนสุดท้ายก็ได้มิเห็นว่าอ่างน้ำ 2-3 วัน จากนั้นท่านก็พากันไปเดินสำรวจในที่สุดก็ได้เห็นปากอ่างซึ่งมีหญ้าปกคลุมอยู่เต็มตามภาพในนิมิต มีน้ำซึมออกมาเป็นบ่อน้ำอาศัยตักไปใช้ได้หลายวัน พอน้ำแห้งก็โกยดินขึ้นมาใหม่ให้ลึกลงไปกว่าเดิม ก็มีน้ำซึมออกมาอีกเป็นเช่นนี้อยู่ร่ำไป ทางด้านหลังถ้ำซึ่งเต็มไปด้วยต้นลั่นทมขาวดอกสะพรั่งส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ หลวงปู่ฝั้นได้ให้ญาติโยมปัดกวาดทำความสะอาดจนกระทั่งมีสภาพเรียบร้อยน่าดูขึ้น ถึงวันวิสาขบูชาเดือน 6 หลวงปู่ฝั้นได้นำญาติโยมทำพิธีเวียนเทียน เสร็จแล้วเทศนาอบรมสั่งสอนตลอดคืน ท่านเทศใต้ต้นลั่นทมจนสว่างคาตามีชาวบ้านขึ้นไปร่วมกันมากเป็นพิเศษ ธูปเทียนบูชาสว่างไสวเต็มทั่วภูเขาไปหมด กุฏิของท่านอยู่บนถ้ำขามในปัจจุบัน ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำเสือ เพราะเมื่อขึ้นไปใหม่ๆ มีเสือตัวหนึ่งยังขึ้นลงเข้าออกอยู่เป็นประจำ ต่อมาเมื่อท่านไปทำที่พักขวางทางเข้ามันก็หลบหนีไป ไม่กล้ำกลายมาอีก ในปีพ.ศ. 2497 หลวงปู่ฝั้นได้จำพรรษาอยู่บนถ้ำขาม โดยมีพระภิกษุอีก3รูปกับสามเณร3รูปจำพรรษาอยู่ด้วย แม้จะอดอยากอย่างไรก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรค ท่านได้ตกลงใจไม่ฉันข้าว ฉันแต่หน่อไม้กับผลไม้เท่าที่มีเท่านั้น และก็อัศจรรย์ใจมาก ที่ปกติเมื่อหมดฤดูกาลแล้ว ยังมีหน่อไม้มาให้ท่านฉันตลอดปี เมื่อออกพรรษาในพ.ศ. 2505 หลวงปู่ฝั้นได้ลงไปพักที่วัดป่าอุดมสมพร ขณะนั้นท่านมีอายุมาก การเดินขึ้นลงที่ถ้ำขามเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความตรากตรำในการแผ่บารมีธรรมของท่านนี้เองเป็นมูลเหตุที่ทำให้ท่านเกิดการอาพาธอย่างฉับพลัน ในวันที่ 15 กันยายน พ.ศ.
2519 ท่านได้เข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลสกลนคร แต่อาการของท่านไม่ดีขึ้น จึงได้เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อีกระยะหนึ่ง โดยอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 9 แต่อาการของท่านยังไม่ดีขึ้น มีแต่ทรงกับทรุดตลอดเวลา จนกระทั่งวันที่ 4 มกราคม พศ 2520 เวลาของพระยาเจ้าได้อุทิศตนโปรดสัตว์มาเนิ่นนานก็เดินมาถึงประตูนิพพาน จึงปรากฏเหตุให้เกิดอาการโรคแทรกซ้อนขึ้นอย่างรุนแรงกระทันหัน ท่านจึงต้องทิ้งร่างขันของท่านด้วยการสงบเมื่อเวลา 19:50 น.ของวันเดียวกัน ข่าวมรณภาพแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ศิษยานุศิษย์และญาติโยมต่างหลั่งไหลไปเคารพศพของท่าน แต่ละคนด้วยสีหน้าหม่นหมอง บรรยายความรู้สึกด้วยน้ำตาแทนคำบรรยาย หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ท่านได้มรณภาพในวันที่ 4 มกราคม พศ 2520 สิริรวมอายุ 77 ปี พรรษาที่ 57 ขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไป บุญรักษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ